สวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดีคร
ะ
ครับ
ับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อยค่ะ
เอ่อผมชื่อนายอิทธิพลเทพหทัยครับชื่อเล่นชื่อลุงจิ้มครับผม
ลุงจิ้มปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วคะ
หกสิบสามครับ
ยังดูหนุ่มอยู่เลยนะฮะ
ยังดูหนุ่มอยู่เลยค่ะ
แล้ววันนี้มากับใครครับ
คนเดียว อาศัยอยู่คนเดียวครับ ห้องเช่าในตลาดสี่มุมเมืองครับ อยู่มายี่สิบกว่าปีแล้วครับ ก็อยู่ผูกพันในตลาดตั้งแต่เล็กๆทำอะไรก็ทำเรื่อยมาจนโต พอโตมีครอบครัว มีลูกสองคนก็ ทำไม่พอจะกินก็เลยต้องแยกกันอยู่ ตั้งคนโตห้าขวบนะครับ แต่ก็ตอนเล็กๆก็ไปเยี่ยมบ่อย ไปมาหาสู่บ่อยเพราะเขายังเล็กอยู่ คิดถึงครับ ทั้งสองคนเลย คิดถึงลูก พอ โตเข้ามหาลัยแล้วก็ เรียนสูงๆแล้วก็ไม่ค่อยได้ไปหาสู่กัน หายกันจากกันไปเลย แต่ว่าคนเล็กก็มาบ่อยนะคนโตนะไม่เจอกัน เกือบสิบปีแล้ว
เขาไม่มาเยี่ยมเหรอครับโทษทีฮะ
เปล่าไม่ได้แปลคิดถึงก็โทรศัพท์
แต่ยังยังติดต่อกันอยู่แต่ไม่ได้แบบเจอหน้ากันอะไรอย่างนี้
ครับ ครับไม่ได้เจอหน้ากันแต่ติดต่อกัน
ครับ
ครับลุงจิ้มครับแล้วเวลาคิดถึงลูกครับมีแบบอะไรแทนใจไหมครับสิ่งของหรืออะไร
อ๋อมีครับเมื่อสิบกว่าปีก่อนนี้เลี่ยม เอาพระเลี่ยมทองมาให้เขาคนละองค์นะ
อืม
แต่เขายังเด็กอยู่ก็ฝากยายเขาไว้
อืม
แต่ปัจจุบันยายเขาตายแล้วไม่รู้ไปเก็บไว้ไหนหาไม่เจอแล้ว
อืม เหงาไหมลุงนี่ตอนนี้ลุงอยู่คนเดียวอะเหงาไหม
ทุกวันนี้
ถ้าเข้าบ้านก็เหงาครับอยู่ข้างนอกไม่เหงาคนทำงานเยอะ
ข้างนอกนี่ทำงานอะไรฮะ
ก็โยนแตงโมครับ
โยนแตงโม
ครับผม
คือคืออะไรฮะโยนแตงโม
ยังไงคะ
ทำอะไรอ่ะ
ก็เขามาเป็นคันแล้วเราก็ลงมาเป็นกองเป็นเบอร์
เหมือนคัดแตงโมอย่างนั้นใช่ไหมคะ
ครับ
เวลาวิธีคัดคัดยังไงอะคะ
คัดตามไซส์สามขีดถึงครึ่งโลเนี่ยมันจะอยู่คนละเบอร์กัน
อ๋อสามขีดถึงครึ่งโลอ๋อ
อ๋อ
แล้วแล้วแล้วลุงใช้ใช้วิธีการแยกยังไงคะ
เออ
ก็ความเคยชินนะครับเห็นเห็นแล้วก็รับมาก็โยนไปตามเบอร์
คือจับปุ๊บสามารถแยกได้ด้วยน้ำหนักด้วยมือของเราเลยเงี้ยเหรอคะ
ครับ
โอ้โหเซียนน่าดู
ครับแล้วอย่างเงี้ยวิชาเนี้ยใครสอน
อ๋อไม่มีครับเมื่อสมัยก่อนมันไม่มีคนทำงานนะ
เออ
อืม
ก็พ่อแม่ค้าแตงก็เอาเด็กๆไปโยนก็มันก็เลยเป็นเรื่อยมาตั้งแต่เล็กๆ
อ๋อทำมานานยังคะ
ครับ
ก็น่าจะสี่สิบปีแล้วนะ
โอ้โห
โอ้โห ถ้างั้นนี่มือคือตาชั่งแท้ๆเลยอะ
ครับ
แล้วได้ค่าจ้างประมาณวันเท่าไหร่คะขอโทษที
วันหนึ่งก็ สี่ร้อยห้าร้อย
อืม
อืม
แต่มันไม่ได้ได้ทุกวันวันที่ไม่มีรายได้ก็มีไม่ถึงก็มี
คือคือคือไม่แน่นอนอย่างนี้
คุณลุงครับแล้วเวลาคุณลุงทำงานอย่างเงี้ยครับลุงคุณลุงก็ อยู่ที่ทำงานก็กินข้าวกับเพื่อนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับแล้วเวลากลับห้องหรืออะไรเวลาคุณลุงอยากจะไปกินข้าวอยากจะไปเดินเล่น คุณลุงไปกับใครเหรอครับ
ไปคนเดียวซื้อข้าวไปก็ไปกินที่ห้อง แล้วผมอยู่คนเดียวไม่ ไม่ออกไปเดินห้างไม่ไปไหนเลยเสร็จงานก็เข้าบ้าน หน้าตลาดก็ไม่ออกมา ไม่รู้จะออกมาทำอะไร ไม่อยากไปไหนเสร็จแล้วก็เข้าบ้านนอน
อ๋อ
เคยคิดอยากกลับอยากไปอยู่กับลูกบ้างไหมคะ
อ๋ออยากครับ เขาบอกถ้าไปอยู่กับเขาเขามีบ้านอยู่ ป้าแก่เขาเลี้ยงได้ แต่ยังไม่ถึงเวลายังทำงานได้อยู่
อืมคือคุณลุงยังรู้สึกว่าไหวอยู่
ครับ
ไว้ถ้าวันไหนไม่ไหวแล้วเดี๋ยวจะไปอยู่กับลูกใช่ไหมคะ
ครับผม
อ่า
แล้ววันนี้อะฮะจะมาโชว์อะไรครับ
จะมาชั่งน้ำหนักแตงโม
อ๋อ
อ่า
อ่ะ
แล้วความฝันที่อยากได้กลับไปคืออะไรคะ
ไม่เคยเห็น
ตอนนี้ก็อยากจะได้ค่าเช่าห้องหลายๆเดือนหน่อย
เออ
อ๋อเดือนละเท่าไหร่คะทุกวันนี้
ประมาณ สองพันสี่ร้อย ครับ
ครับ
น้ำไฟเรียบร้อยนะ
โอ้
อืม
โอเคค่ะ สองพันสี่ร้อย อ่ะมา
เชิญครับ
อยากดูกัน
พร้อมนะฮะ
รับแตงโม
พร้อมครับ
เชิญครับ
สวัสดีครับพี่จิ้มครับ
สวัสดีครับ
ทีมงานผมขนานนามว่าเทพแตงโม
เหรอคะ
เฮ้ย
เราอย่าเพิ่งเชื่อ
อย่าเชื่อครับ
จนกว่าจะเห็นด้วยตาตัวเอง
มา
อ่า
ทีมงานครับขอแตงโมครับ ท่านคณะกรรมการครับ
จ๋า
เรามีแตงโมอยู่สามลูก จะมีอยู่เพียงหนึ่งลูกที่สมบูรณ์ที่สุด
อืม
มองด้วยตารู้เลยไหมครับ
รู้ครับ
ฮะ
สักครู่นะครับ ถ้าคณะกรรมการลองดูใกล้ๆคิด
ครับ
หนักไหมหนักไหม
ว่า พอสมควรฮะ
กิโลครับพี่พี่ซุปครับรู้ไหมครับ
เอ่อหลายโล
ไหลใช้คำว่าไหลโลดีกว่า
พี่จิมครับเวลาไปตลาดกับคุณแม่ตอนเด็กๆคุณแม่ชอบแบบ เราก็เห็นมันเหมือนเหมือนกันทุกอัน
ดีดดีดแล้วบอกอะไรเราครับ
ได้ครับก็ดีดไปงั้นนะคนไม่เป็น <laughs> ก็ดีดไปเรื่อยๆ
ให้เราดีดไปเรื่อยเลิกเออเลิกเลยอย่าไปเชื่อแม่นะอย่าไปเชื่อแม่
นี่นิ้วยังง้างรออยู่เลยเนี่ย
โอเคฮะ
อ่ะลองเฉลยอย่าเพิ่งถาม
พี่จิ้มฮะ
มันดูยังไงอ่ะ
เออ
สามลูกเนี่ยครับลูกไหนคือลูกแรกที่ยังไม่ควรกินครับหรือกินไม่ได้แล้วไม่ควรอร่อยไม่อร่อยแล้ว
อ๋อไม่อร่อยก็ลูกนี้
ลูกนี้
ครับ
ไม่อร่อย
ครับ
ทำไมอะคะ
ก็มันแก่จัดนะมันจะล้าว
อ๋
มันจะร้าว
โอ้
อ
อ๋อ
แล้วเราต้องดีดต้องเคาะไหมครับ
ก็ต้องเคาะ
เสียงมันจะเป็นยังไงครับ
เสียงมันจะไม่เหมือนกัน เสียงมันจะดังนี้
ไม่ใช่ดีดด้วยตบอ่ะ
อ่า
ไอ้นี่เสียงมัน มันจะดังไม่เหมือนกัน
อ่า
อันนี้ก็เปลือกค่อนข้างหนาก็
ครับ
ดังมันมันจะดังไม่เหมือนกัน
ทำไมฉันรู้สึกว่าเหมือนกัน
เหมือนกัน
คือหูเขารู้ว่าเสียงดังไม่เหมือนกันแล้วคำถามคือว่าถ้าผมผ่าออกมาจะเกิดอะไรขึ้นครับ
ลูกนี้มันล้าวครับ
ร้าวคือเนื้อจะแตกเหรอครับ
ครับ
ต้องลองเนาะพี่จิ้มครับช่วยผ่านิดนึงครับ
อ๋อ
อ่ะเหลืออีกสองลูกครับลูกไหนที่เราไม่ควรเลือกครับ
ลูกนี้
ไม่ควรเลือก
มันไม่สมบูรณ์ นี่มันไม่เหมือน นี่ตูดมันจะเต็มมันจะสมบูรณ์นี่มันจะไม่
ครับ
อ๋อตูดไม่เต็ม
สมบูรณ์ ผิวมันไม่เกลี้ยงมันค่อนข้างจะแกนแล้วมันเปลือกมันจะหนา
ครับงั้นเดี๋ยวเราต้องผ่าเทียบว่าจะเป็นยังไงนะครับ
มันจะเป็นแบบนี้
ผ่ามาแล้วเป็นแบบนี้นะครับ อ่ะลูกที่สมบูรณ์ที่สุด ผ่ามาไม่สวยเท่าเขาเราอายเลยนะพี่จิ้มนะ
โอ้โห
โอ้ยแดงจันเลย
ไม่มีไม่มีบุบเลย
คือผมว่าไม่ต้องชิมก็รู้เลย มีความสมบูรณ์จริงๆนะครับดังนั้นถ้าเวลาไปที่ตลาดเนี่ยถ้าเราไม่รู้เราเราก็เคาะได้แต่เคาะไปเพื่ออะไรก็
ดูตูด
ไม่รู้
ไม่รู้เหมือนกัน
เขาไปเท่านั้นน่ะ
โจทย์แรกเรียบร้อยถูกต้องครับพี่จิ้มครับ สมบูรณ์จริงๆครับ ผมว่าประสบการณ์ สี่สิบ ปีที่อยู่กับแตงโมเนี่ยทำให้ชำนาญมากเรื่องแตงโมดังนั้นเนี่ยซูเปอร์หกสิบขอท้าโจทย์ที่ไม่เกี่ยวกับแตงโมครับ พี่จิ้มครับ
ครับ
ลองหน่อยไหม
ก็ต้องลองนะมาถึงนี่แล้ว
ทีมงานครับเกมต่อไปขึ้นมาแล้วครับ หน่อไม้ครับ แคนตาลูป
อ๋อ นี่ไง
ส้มโอ
ให้เรียงจากเบาไปหนัก
เมลอน
เมลอนครับ มะพร้าว ทุเรียน
อะไร
ฟักทอง ฟัก สับปะรด เมลอน ตอนนี้เรามีผักผลไม้สิบชนิด พี่จิ้มต้องเลือกเรียงน้ำหนักจากน้อยมามาก
ฮะ
คุณผู้ชมครับ ความยากของโจทย์นี้ก็คือ ผักผลไม้แต่ละลูกจะมีน้ำหนักใกล้เคียงกันมาก ซึ่งทีมงานตั้งใจเลือกมา เพื่อทดสอบความสามารถของลุงจิ้มโดยเฉพาะครับ
พร้อมนะครับ เชิญเลยครับ น้อยสุดคือมะพร้าวใช่ไหมครับ
ครับผม
เมลอนสับปะรดอะไรหนักกว่าไม่มั่นใจนะครับ สับปะรด อันดับสามนะครับ สองอันนี้ครับ
ส้มโอเปลือกหนา
เมลอนเบากว่าครับ
โอ้ยจริงป่ะ
อืมแคนตาลูปแตงไทยอะไรแบบ
นี่แคนตาลูปนะครับ
ครับ
ลุงจิ้มเรียงผักผลไม้ตามน้ำหนักจากน้อยไปมาก เรียบร้อยทั้งสิบชนิดแล้วล่ะครับ แต่จะถูกต้องทั้งหมดหรือไม่ มาลุ้นไปด้วยกันครับ
มะพร้าวจะต้องเบาสุดครับ น้ำหนักนะครับมะพร้าว น้ำหนักก็คือ
บอกแล้วว่าโลกว่าสิ
โอ้
พี
อย่ากดสิอ่ย่ากด
ซุปกด
โลนึงเห็นไหม
น้ำหนักที่ได้คือ เจ็ดขีดครับ
เจ็ดขีด
เออ
ต่อไปคือหน่อไม้
อ่ะ
โลสองขีดครับ
อ่า
เยี่ยม
ถูกต้องนะครับ ต่อมาครับสับปะรดครับ น้ำหนักที่ได้นะครับคือ ประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด นิดนิดครับ
ครับผม
ต่อไปครับนี่ น้ำหนักสักเท่าไหร่ดีครับ
น่าจะได้สองโล
สองโล และน้ำหนักที่ได้คือ
โอ้โห
สองโลเป๊ะ เป๊ะ
สองโลเป๊ะครับ
โอ้โห ตัดกับอันเมื่อกี้นิดเดียวเองอะ
อืม
ส้มโอ
ก็ต้องมากกว่านี้ถ้าน้อยกว่านี้ก็เก
จบเลย
ครับ น่าจะสองกิโล ขีดสองขีดเนี่ย
สองจุดหนึ่ง หรือ สองจุดสอง นะครับน้ำหนักที่ได้ครับ
โอ้โห
โอ้โห
โอ้ เป๊ะอ่ะ
เป๊ะ โอเคนะ
อ่าเป๊ะ
ถ้าผ่านลูกนี้ก็ถูกหมดแล้ว
มั่นใจเลยนะครับลูกนี้ครับ
ครับ
และน้ำหนักที่ได้ก็คือ
โอ้โห
โอ้โห
เซียนมาก
โอเค
ต่อมาครับเมลอนทิเบต
โอ้ย
อุ้ยเกินพี่
โอ้โห ลูกนี้น้ำหนักเพิ่มจากลูกที่แล้วมากถึงเจ็ดขีดเลยนะครับ ไม่รู้ว่าลุงจิ้มข้ามลำดับใดไปหรือเปล่า ซึ่งถ้าจะทำให้โจทย์นี้ผ่านอีกสามลูกที่เหลือต้องมีน้ำหนักมากกว่า สามจุดหนึ่ง กิโลกรัมเท่านั้นครับ
ทุเรียนล่ะครับ
โอ้
เป๊ะครับสามโลสองครับ
โอ้ ห่างกันนิดเดียวนะ
จริง
เป๊ะจริง
เหลืออีกสองชนิดครับ ฟักทองครับผมว่านี่หนักผมว่านี่หนัก
หนัก
อันนี้หนัก และคำตอบก็คือ
เป๊ะเลยเหรอ โอ้ย
สี่
โอ
เกือบ้สี่โลครับ โอ้ย
เอาล่ะครับมาถึงลูกที่สิบลูกสุดท้ายกับฟักลูกนี้จะต้องหนักมากกว่า สามจุดเก้า กิโลกรัมถึงจะถูกต้อง เราไปลุ้นพร้อมๆกันเลยครับ
น้ำหนักที่ได้คือ คือ
โอ้โห
โห
ห้าโลครับ
โอ้โห
โอ้โห สิบชนิดผักผลไม้ถูกต้องครับ
ยอด
พี่จิ้มครับด้านหน้าเลยครับ ท่านคณะกรรมการครับรู้สึกยังไงกับพี่จิ้มครับ
คุณลุงจิ้มทำให้เราดูวันนี้นี่ก็คือ ผู้เชี่ยวชาญเลยแหละนะคะเก่งมากๆเลย
ครับ
อีกสิ่งหนึ่งที่เงาะอยากจะให้กำลังใจแล้วกันนะคะหลังจากนี้ ขอให้ได้กลับไปอยู่ใช้ชีวิตกับลูกนะคะแล้วก็ดีใจด้วยที่มีลูกน่ารักนะคะดีใจด้วยมากๆเลยที่มีลูกคอยเลี้ยงดูคอยดูแล
ขอบคุณครับ
ขอบคุณลูกของคุณลุงจิ้มมากๆเลยนะคะที่ดูแลคุณพ่อ
ครับ
ทั้งๆที่ไม่ค่อยได้มีเวลาอยู่ด้วยกันตั้งแต่ตอนวัยเด็ก
ครับผม
แต่ลูกก็ยังรักแสดงว่าคุณพ่อก็ทำให้ลูกสัมผัสได้ว่าพ่อรักลูกมากแค่ไหน
ครับ ครับผม
นะคะก็ขอให้ได้ไปใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ทางคณะกรรมการครับพี่จิ้มเป็นคนสู้ชีวิตครับใช้ชีวิตเพียงลำพังแล้วก็รายได้เนี่ยไม่ชัดเจนนักวันนี้ความฝันที่อยากได้คืออยากได้ค่าเช่าห้องสักหลายๆเดือน
ครับ
ทั้งสามท่านครับ
พวกเราให้
ผ่านครับ
ผ่านครับ
พี่จิ้มครับผมแจ้งเรื่องประสบการณ์ความสามารถและการสู้ชีวิตของพี่ไปยังผู้ใหญ่ธนาคารออมสินแล้ว
ครับผม
ท่านบอกว่าคงให้เป็นเดือนไม่ได้
ครับ
คงต้องให้เป็นปีครับ
ครับ
ธนาคารออมสิน ขอมอบเพื่อช่วยเหลือพี่จิ้มนะครับหนึ่งปีสิบสองเดือนครับ รวมมูลค่า สองหมื่นแปดพัน บาทครับ พี่จิ้มครับ พระที่เคยให้ลูกไป
ครับ
สององค์
ครับ
แล้วพระหาย ถ้าท่านในอนาคตมีสตังค์อยากจะอยากจะเก็บเงินแล้วก็บูชามาไหม
ต้องเก็บ ครับเขาจะได้ มีพระคุ้มครองเขา
นี่ก็คือสิ่งที่ทีมงาน Super หกสิบ พยายามครับเราพยายามจะหาพระหลวงพ่อบ้านแหลมรุ่นใบสาเกปีสามเก้า
ครับ
ก็โชคดีครับไปเจอ ท่านผู้ช่วยเจ้าอาวาส วัดเพชรสมุทรวรวิหารแจ้งเรื่องนี้ท่านทราบนะครับ
ครับ
ท่าน เมตตาครับ มอบให้เรามาสององค์เป็นพิมพ์เล็กกับพิมพ์ใหญ่
ครับ ครับผม
ธนาคารออมสินทราบเรื่องก็บอกว่าให้แค่พระไม่ได้ขอให้ไปเลี่ยมทองซะหน่อย
ครับผม นี่แหละครับ
ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
มีความหมายยังไงกับเราครับ
อยากให้ลูกทั้งสองคน
พี่รับไว้ครับ นี่เราไปเลี่ยมทองนะครับมูลค่า หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทรวมมูลค่าวันนี้นะครับที่ธนาคารออมสินมอบให้กับพี่คือ สี่หมื่นห้าร้อย บาทจากธนาคารออมสินครับ พี่ครับ เคยคิดไหมว่าจะมีโอกาสที่สามารถ
ไม่คิดอะ
ทำ มันมันยากยังไงพี่
เพราะว่าไม่มีแล้วใครมีเขาก็ไม่ปล่อย
แต่วันนี้เราได้มาแล้ว
ครับ
นะครับเราก็เลี่ยมทองตามที่เราอยากได้ให้กับลูกสองคนเลยถ้าถ้าบอกลูกได้ครับบอกกับลูกทีละคนเลยครับเป้กับรักใช่ไหมลูกอยากบอกอะไรครับ
ครับ ครับ น้องรักป้าคิดถึงนะป้าได้พระแล้วจะเอาไปให้ลูก
ไม่ได้เจอกี่ปีแล้วรัก
เจ็ดปีครับ
เจ็ดปีแล้วเป้เป้เจออยู่เรื่อยๆนะครับ
ครับผม
รู้สึกไงกับลูกสองคนนี้ครับ
รักเขามากนะครับ
เขาสำหรับเราเขาคืออะไรครับ
คือแก้วตาดวงใจเลยครับ
เคยบอกเขาไหม
เขาโตแล้วไม่กล้าบอกครับอาย
เคยกอดเขาไหม
กอดครับกอด
อยากกอดเขาไหม
อยากครับ
เนี่ย
สาธุ
พี่จิ้มครับให้พระลูกแล้วอยากจะบอกอะไรลูกเชิญเลยครับ
อันนี้องค์ใหญ่นะของเป้ลูก
ครับ
รักษาให้ดีนะไม่มีอีกแล้วลูก อันนี้ของของน้องรัก
ไม่ได้มีโอกาสอยู่ด้วยกันแต่ว่าความผูกพันมีด้วยกันตลอด
ครับผม
อยากจะบอกอะไรกับลูกครับตอนนี้อยู่ต่อหน้าแล้วไม่ต้องเขินไม่ต้องอายครับพูดได้เลยครับอยากจะบอกกับลูกสาวว่า
ก็รัก รักทั้งสองคนนะครับ
ป้าเขาบอกรักบ่อยค่ะเพราะโทรศัพท์คุยกันแต่อาจจะไม่ได้เจอบ้าง แต่ก็ดู โตไปเยอะนะป้าเนาะ แข็งนิ้ว
ไม่เป็นไร
ลูกสองคนครับอยากจะบอกอะไรกับพ่อครับ
ก็รักป๊าแหละครับก็ พักผ่อนมากๆ
เป็นห่วงสุขภาพ
หลายปีไม่ได้เจอกันนะครับ
ประมาณเจ็ดปีแปดปีประมาณ
คือด้วยระยะทางที่อยู่ห่างกันนะครับแล้วนี่ก็คือความฝันที่ผมเชื่อว่าพี่จิ้มอยากให้มันเกิดขึ้น
ครับ
แล้วซูเปอร์ซิกตี้ก็พยายามทำให้เกิดภาพประทับใจนี้เพราะผมเชื่อว่าไม่ใช่แค่พี่ที่จะรู้สึกแต่ผมเชื่อว่าท่านผู้ชมทุกท่านรู้สึกและภาพนี้จะเป็นแรงบันดาลใจกับพวกเราทุกคนเชื่อมั่นว่าความรักในครอบครัวสำคัญและยิ่งใหญ่ที่สุดขอบคุณพี่มากๆที่มาซูเปอร์ซิกตี้ครับขอบคุณครับขอบคุณน้องทั้งสองคนด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ
อัจฉริยะพันเก๋าเทพแตงโมครับพี่จิ้มครับขอบคุณครับขอบคุณมากครับ แล้วที่เราคุยโทรศัพท์ทีมงานทำข้อมูลเนี่ยคือแกมีความ แกเป็นผู้ชายที่มีความทรนงนะแล้วแกไม่อยากรบกวนลูก
ขอบคุณธนาคารออมสินครับที่ให้ความสุขกับผมนะครับ ค่าห้องหนึ่งปีพระเลี่ยมทองให้ลูกอีกคนละหนึ่งองค์ที่สำคัญที่สุดก็ได้พาลูกมาเจอกันในรายการนะครับมีความสุขมากครับ
คนคนหนึ่งเคยยืนมองไปบนฟ้าอันกว้างใหญ่ วันเวลาเวียนไปก็ยังมองฟ้าตรงที่เก่า ใครจะมองว่าเราเป็นคนชอบย้ำก็ช่างเขา คงมีดาวบางดาวรอคอยมองซ้ำบ้างใช่ไหม ให้ย้ำมันต่อไป ให้ฝันมันต่อไป
ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการค้นหาอัจฉริยะพันเก๋า คนที่ได้รับการออกอากาศ ผู้แนะนำจะได้รับ ห้าพัน บาท แนะนำกันมาได้ที่เบอร์โทรด้านล่างนี้ หรือ Facebook Super หกสิบ ครับ